สวัสดีครับบ่าวจ่อยเขยสกลครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ กับเมื่อนี้ว่าจะมาหาขุดมันแซงเหมือนกันครับแม่บ้านเราอยากกิน ก็มาหาขุดรอให้รอหน้าเนี่ยแหละครับ แต่พ่อมีได้กินอยู่ครับหลายอยู่ ช่วงนี้ อยู่ให้อยู่หน้านี่ก็บ่อึดครับมันแซงนี่หลายบทเคียมัน <laughs> นี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งเคียมันแซงครับนี่ นี่พี่น้อง นี่เด้อ นี่เคียใหญ่อยู่ครับเห็นบ่ นี่ นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาเสียมมาครับไป หาขุดกันครับ เดี๋ยวแม่บ้านเราสินั่นนั่นนี่ เราขึ้นอยาก เลยสิมาขุดครับ <laughs> ไอ้มันมีพวกเขาเจ้ามาขุดขายน้ำเด้อครับขุดเขาเจ้าลงไปพุ่น โอ้หลายอยู่ครับมันแซงนะ ไป ขุดกันครับ บ่รู้จักเขาไกลเขามาใส่บ่ เดี๋ยวพี่น้องเด้อเบิ่งนี่นี่เอาน้ำติงนี่มันครับ นี่หัวมัน นี่ หัว เบิ่งเต็มเต็มจะจ้าเลยครับ
ก็นึกว่าเพิ่นตัดหน้าไว้หน้าเราสองป่วยมันทีนี้ กูไปเป็นเลาะทั้งครึ่งจ้าเกีย
โอ้ยโอ้ยสับซ้ำ โอ้หัวใหญ่พร้อมด้วยเนี่ย พูดอะ นี่ครับ <laughs> หัวใหญ่อยู่ โอ้หัวนี่ใหญ่เลยสับซ้ำ คั่วดอกเดียวนี่ไหม ตายเลย โอ้หัวนี่งาม
มันหนูยองเขาเวลาไปทั้ง
ไปเรื่อยๆครับนี่ โอ้ย หัวนี่ใหญ่ ครับงามอยู่ได้งามอยู่ นี่ไปเรื่อยๆครับในเคลียร์มัน นี่นำไปเลย โอ้มีอีกด้วยเนี่ย
ที่ดาที่ติด
เขา <laughs> เฮ้ยหัวหน่อยอะไร นี่หัวนี่ หัวไม้มันบ่ขาวจนพูนอยู่ ไอ้ก็ น้องนั่นดีเห็นบ่ใช่ โอ้สองหัวเลยบ่เนี่ย นี่ นี่ นี่เบิ่งจัดจ้าเลยครับ เจ็ดเลยพุ่น มันมีอยู่บ่ข้างล่างก็เห็น นี่ ของจริง โอ้สับอีกแล้วโอ้ ครับหัวหน่อยได้อยู่ นี่ดูหัวหน่อย ฟังไว้เกิดด้วยเขา อุ้ย โอ้คือหลายจังวะหัวหน่อยมัน ดิ
อืม
โอ้ย
ทางกระแตไม่กินที่ดาที่ดาทุกเอ็ด จะ
ได้แล้วครับ
แต่นกก็ไม่กินนกกอดนก
หัว นี่หัวหนึ่ง
กินที่ดา
จะอยู่กันเป็นจุ่มเลยเลยครับเนี่ย นี่ ค่อยกลนไป นี่เอาแบบนี้เลย เอาใครอยู่ตัวนี้ <laughs> เกี่ยวต้องนำไปครับนำไปไปเรื่อย
ต้มที่ก้อนไปกินบ่
โอ้ยต้มกินตัว ต้มกิน โอ้ยเสียงของเขาเสียงเขาไปนะ นี่นี่ หัวขาว นี่ โอ้ยไม่ได้ต้มอยู่ป่ะ
มื้อเช้าเขาอีแกงก็บ่ไปงานหรอก
ยังบ่ามันไปอยู่บ่
ว่าได้ยินคือว่าสิพาอั่น ยายตะวันไปหาหมอนี่
นี่มาครับ
ได้ยินว่ามื้อเช้า
นี่เด้อ พี่น้องเบิ่งเด้อนี่เห็นบ่
แลงสิเฮ็ดเขาสิเฮ็ด
นี่ นี่สองหัวเลยครับ
แลงเขาสิเฮ็ดอันนี้ว่าซั่นเฮ็ดเขาจั่งซี้สิพาอั่น ยามมื้อเช้าสิพาแม่ตุตะวันไปฉีดยานำหมอหยก ว่าซั่นตั่ว
จุ๊บ เรียบร้อย
แม่ดาวแม่ดับสั่งหลาย สั่งว่าเราบ่มีศีลธรรม เราก็ไปว่าโลดแล้ว
นี่ครับ
ลุงว่า บ่ความเมืองมันแต่ความลูกชาย เนี่ยมันมีนั่นโอ้เป็นมีศีลธรรม
โอ้ส่งกระขาดพี่น้อง เดี๋ยว ก็ไปหาไก่ครับซับมันแจ้ง หากินน้ำหน้าเนี่ย โอเค เรียบร้อย เบิ่งกันชัดๆไปเลย
อยู่นี่แห้งขนาดแม่งใจแห้งเที่ยใหญ่เลย
นี่ครับมาหน้าครับนี่เถียงหน้า
ใช่
นี่เถียงหน้า
เนี่ยเที่ยใหญ่เด้
ยี่ใจ
ต้นมะขาม
เออเดี๋ยวค่อยไปขุดพอเราบอกอยู่นั่นนะครับเกียร์ใหญ่มาแต่ เดี๋ยวค่อยไปขุดครับอยู่หน้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเที่ยใหญ่
เออเดี๋ยวค่อยไปขุด เอานี่ก่อน
เดินอยู่กับเงานี่เด้มันสิไปจังได๋บุ อยู่เงาต้นบักอันนี้แหม
ถ้าอยู่นี่ก็โอเคแล้วนะอยู่นี่ก็สิพอได้อยู่ ได้กินอยู่ครับ แต่ซุ่มว่าจะหาขายหมดแล้วจะลองไปน้ำห้อง อันนี้เขาหากินครับหากิน นี่พอได้ต้มอยู่ บ่ขี้ลายดอก
สมมุตินี่สิไม่เอากูเบิด
เดี๋ยวขอยว่าท่านไปกลน เดี๋ยวขอยกลนเลาะนี่ก่อน ไปเรื่อยๆมื้อนี้ มีเวลาอยู่ เรื่อยๆครับมันได้ต้มนะเด้เห็นบ่พออีกแล้วเห็นบ่เนี่ย ไปเรื่อยๆครับนำไป
ไป นะ ที่เลาะมาแม่งเที่ยใหญ่เบิดเนาะ
นะ เออเดี๋ยวข่อยจะไปเบิ่ง
ที่เกินเป็นดอกอยู่ต้นบักอัน
พอแล้วว่าหยุดพุ่นครับ
น้ำนก
เดี๋ยวเคลียร์มันครับนี่นี่ แมนเบิดครับอยู่นี่เคลียร์มัน มันแซงนะครับมันแซงนะ เอาเบิ่งไปเรื่อยๆครับ นี่เอาเบิ่งกันชัดเจนไปเลยนี่การขุดครับเบิ่งนี่ เบิ่งเคลียร์มันติงมันนี่ครับนำไปเลยนี่ นี่ เห็นบ่ ประมาณหน่วยไข่เด้อพี่น้องนี่ แซ่บเลยครับแซ่บ นี่ก้นเบิดเดียวครับ <laughs> ก้นเบิดเดียวก็ได้หลายเด้อนี่ นี่ แค่ก้นบ่กี่เขี้ยได้อนี่ก็สิเกือบแล้ว ก็ได้อยู่ ไปเรื่อยๆครับตัวที่สุดนี่ว่าทางปลาไว้ครับนี่
พี่เด้พี่ เดี๋ยวต้นกฐินแม่งเส้นใหญ่ตัว พี่เห็นบ่
เออเดี๋ยวค่อยไปก้นอยู่
พูนไปพูนแม่งเกี้ยใหญ่พูนเป็นดอกเห็นบ่พูน
เขี่ยไปเรื่อยๆครับอยู่น้ำต้นนี่ มันขั้นหัว ก้นนี่ไปเรื่อยๆครับ นำไปเรื่อยๆมีอยู่นี่
เดี๋ยวก็ต้มกาแฟนะครับ
นั่นโอ้ คืออยู่เด้อบาด <laughs>
ว่า เลื่อนบอกเขาอีแกงขึ้นมา
นี่ครับฮะ
เลื่อนเขาอีแกงสิขึ้นมาหน้าเว้ย
จังหวะ
มาเบิ่งเขา
นี่ครับชัดเจนได้เลยพี่น้องนี่ หัวมัน นี่เขานำมันนี่ไปแล้วครับนี่ถ้าน้องไปพอเคี่ยวนี่ใบมันจะเป็นเงี้ยมันแจ้ง เด้อเบิ่งเคี่ยวมันเขาหาเคี่ยวยังไงครับ ก็ต้องหาไอ้ต้นขัวมัน เดี๋ยวผมจะบอก นี่ นี่ครับนี่ เบิ่งก็ชัดเจนเลยนี่เขี้ยใหญ่ๆจังซี่ครับนี่ เรา เราอยากรู้ว่ามันจะเป็นหัวใหญ่บ่ใหญ่นี่ สังเกตเบิ่งเขี้ยมันจะเป็นดอกครับมันจะเป็นดอก เดี๋ยวบ่รู้ว่าเห็นบ่ นี่ว่ามันเป็นดอก ชัดเจนเลย มันเป็นดอกครับ นี่ เนี่ยเขี้ยมันเดี๋ยวผมนำลงไปนี่ นำลงไปนี่แหละ ขุดกันตัวครับไปเรื่อยๆที่ได้หลายดอกเบื้องส่ง โอ้ ป่ายังเลียนในหน้า น้ำแห้ง มันเลียนลงหลุมไปแล้วบ่ เนี่ยโอ้งามครับงาม งามอยู่ นี่ โอเคครับ ไปเด้อ ไปนำไป ติงมันบกออกมานอกอยู่บ่ แย่แหละพี่น้อง <laughs> โอ้ขุดมันเบี้ย เอากับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับเนี่ย นี่เด้พี่น้องเบิ่งผลงาน นี่เด้อเอาเบิ่งเบิ่งกัน นี่ครับ เห็นบ่ ผมว่าน่าจะประมาณ สามสี่ โลได้อยู่ดอก ประมาณนี้แหละผมว่า สามสี่โลน่ะ นี่แหละเลยพอดีแม่บ้านเพิ่นอยากกินผมก็เลยมาขุด ขุดน้ำให้น้ำมานี่แหละครับบ่ได้ไปไกลดอกขึ้นไป ขุดขายคือเจ้าพุ่นแล้วต้องไปเรื่อยๆครับ แต่บ่าวจ้อยได้ขุดเอาพอกินมาแล้วครับ <laughs> เหลือในก็ที่ไปฝากพี่ฝากน้องไปแต่ละฝากผู้ก็จะแบ่งปันก็จะกินน้ำเนาะ เอา แบ่งปันกันดีที่สุดแล้วพี่น้องผมว่า ก็คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวจ่อยเขยสกลได้ด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับผม